สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มลูกชิ้นจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ้มน้ำจิ้มจะมานำเสนอการขับร้องบทร้อยกรองกาพย์เหเรือค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพล จันทร์
ดิฉันนางสาวรัชดาพร เศรษฐศิลป์ค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติการ จันทร์เกิดค่ะ
ครับ ผมนายจักรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณฑิตา บุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลดา บุญคณิค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wannasa Jomtrak ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิชา ยอดเรืองไกรค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
พระเสด็จพระเวทดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกกลไก แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพร้ว เลิศพริ้งพายทอง พระเสด็จโดยแดนชล ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนลูกสัตว์แสนยากร เรือลิ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น พลันพื้นคลอง เรือครุฑหยุดนาบหิ้ว ลิ้วลอยมา ภาพพันพยอง คนกาย พรายพายทอง ร้องโห่เฮ โอเฮมา ซอทุกมุกสี่ด้าน เทียมพิมาน ผ่านเมฆา ม่านกรอง ทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัชชัย ใจกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียง เคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย ลอยหลังสิน เคียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลิ้นลาเลื่อน เตือนตาชม เรือชัย ไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้าเราระดม ห่มท้ายหงส์เดินคู่กัน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ